เข้าใจสมอง เข้าใจตัวเอง สวัสดีครับ พบกับถอดรหัสสมอง by Little Duck เคยไหมครับ ที่บางคนฟังเรื่องเดียว แต่กลับคิดได้เป็น10มุม บางคนดูภาพธรรมดา แต่กลับตีความได้ลึกซึ้ง เคล็ดลับ ไม่ได้อยู่ที่ IQ เพียงอย่างเดียว แต่คือโครงข่ายสมองที่ทำงานต่างกัน วันนี้เราจะมาถอดรหัสสมองเกี่ยวกับสมองนักคิดทำงานต่างจากสมองทั่วไปยังไง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยครับ
1. สมองนักคิดใช้เครือข่ายในสมองที่ลึกและซับซ้อนกว่า ในสมองของคนทั่วไปมีหลายระบบที่ทำงานร่วมกัน แต่สิ่งที่ทำให้นักคิดลึกโดดเด่น คือการใช้เครือข่ายเหล่านี้ในสัดส่วนที่ต่างออกไป โดยเฉพาะ 3 เครือข่ายสำคัญ คือ A. Default Mode Network คือเครือข่ายสมองที่ทำงานเมื่อเราไม่ตั้งใจทำอะไร เช่นตอนฝันกลางวัน คิดย้อนอดีต หรือวางแผนอนาคต นักคิดลึกใช้ DMN มากและบ่อยกว่าคนทั่วไป เพราะพวกเขาคิดทบทวนบ่อย วิเคราะห์จากประสบการณ์ และมักเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่เกี่ยวกันให้เป็นภาพรวม ตัวอย่างเช่น แทนที่จะฟังคำพูดตรงๆ นักคิดจะคิดว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น หรือฟังนิทานเด็ก แต่เห็นโครงสร้างความคิดของมนุษย์ซ่อนอยู่ B. Executive Control Network เกี่ยวกับการคิดเชิงเหตุผล มีวินัย และจัดการข้อมูล นักคิดลึกสามารถควบคุมการคิดให้ไหลเป็นระบบ เช่น แยกแยะว่าความคิดไหนคือข้อเท็จจริง ความเชื่อ หรืออารมณ์ ใช้ Prefrontal Cortex อย่างมีประสิทธิภาพ สมองสามารถวางแผน ตัดสินใจ และคิดหลายชั้นพร้อมกันได้ดี C. Salience Network ทำหน้าที่ตรวจจับสิ่งสำคัญจากข้อมูลรอบตัว นักคิดลึกมักไวต่อสัญญาณเล็กๆ ที่คนทั่วไปมองข้าม เช่น โทนเสียง แววตา หรือคำที่ไม่ได้พูด สมองส่วน Insula และ ACC จะทำงานโดดเด่น ทำให้พวกเขาสัมผัสได้ว่าบางอย่างสำคัญ ทั้งที่ไม่มีใครพูดออกมา 2. สมองนักคิดเชื่อมโยงข้อมูลได้กว้างกว่า นักคิดลึกมีความสามารถพิเศษในการเชื่อมโยงข้อมูลต่างประเภทเข้าด้วยกัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับฮิปโปแคมปัสช่วยดึงข้อมูลจากความทรงจำเก่า คอร์ปัสคอโลซัมเส้นใยที่เชื่อมสมองซีกซ้ายขวา ทำให้คิดได้ทั้งเชิงตรรกะและสร้างสรรค์ในเวลาเดียวกัน เช่น เมื่อดูภาพศิลปะ พวกเขาอาจไม่เพียงแต่แค่ชื่นชม แต่คิดว่า ภาพนี้สะท้อนกลไกการหลีกเลี่ยงความเศร้าในมนุษย์ได้ยังไง งานวิจัยสนับสนุน Harvard University 2015 คนที่มีแนวโน้มคิดวิเคราะห์และชอบไตร่ตรอง Reflective Thinking มีการทำงานของ DMN เข้มข้นขึ้นเวลาว่าง และสามารถคิดลึกถึงระดับจริยธรรม ปรัชญา และวิเคราะห์อารมณ์ตนเองได้มากกว่า Neuroscience of Insight จุงบีแมน 2004 ความคิดลึกมักเกิดจากการเชื่อมโยงแบบกระทันหันของข้อมูลกระจัดกระจาย ซึ่งต้องอาศัยสมองหลายเครือข่ายประสานกัน เปรียบเทียบง่ายๆ ด้าน การประมวลผล สมองของคนทั่วไปจะคิดตรงประเด็น ส่วนสมองของนักคิดจะคิดเชื่อมโยงหลายชั้น ด้าน ความละเอียด สมองของคนทั่วไปจะมองภาพรวมคร่าวๆ ส่วนสมองของนักคิดจะสังเกต detail เล็กๆ ด้าน การวางแผน สมองของคนทั่วไปจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ส่วนสมองของนักคิดจะคิดล่วงหน้าวิเคราะห์ผลกระทบ ด้าน ความรู้สึก สมองของคนทั่วไปจะตอบสนองแบบตรงๆ ส่วนสมองของนักคิดจะกลั่นกรองอารมณ์ลึกซึ้ง สรุป สมองของนักคิดลึกไม่ใช่สมองที่ฉลาดกว่า แต่คือสมองที่เชื่อมโยงลึกกว่า พวกเขาใช้เครือข่ายสมองหลายชุดทำงานร่วมกันอย่างมีจังหวะ เห็นทั้งภาพใหญ่ รายละเอียดเล็ก ความรู้สึก และโครงสร้างความคิดในเวลาเดียวกัน และที่สำคัญคือ ทุกคนสามารถฝึกให้คิดลึกขึ้นได้ เริ่มจากการตั้งคำถามที่ดี คิดช้า และใส่ใจสิ่งเล็กๆ ที่คนทั่วไปมองข้าม
2. ลักษณะของคนที่มีสมองนักคิดลึก เคยไหม เวลาคุยกับใครบางคน เรารู้สึกว่าเขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ฟังเรื่องเดียวกัน แต่เขากลับตีความได้เป็น10ชั้น เขาอาจเป็นคนหนึ่งที่มีสมองนักคิดลึก หรือ Deep Thinking Brain คนกลุ่มนี้ไม่ได้ฉลาดที่สุดเสมอไป แต่อาจเป็นคนที่เข้าใจโลก เข้าใจคน และเข้าใจตัวเองลึกกว่าคนทั่วไป เพราะ 1. คิดเป็นระบบ systematic thinking พวกเขาไม่คิดแค่คำตอบ แต่คิดถึงโครงสร้างและเหตุผลผลลัพธ์ มักจะถามตัวเองว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นแบบนี้ ถ้าสิ่งนี้เปลี่ยนจะกระทบอะไรอีกบ้าง สมองของพวกเขาใช้ Prefrontal Cortex อย่างมีประสิทธิภาพสูง ซึ่งทำให้สามารถวางแผนและวิเคราะห์เชิงลึกได้ดี
2. ตั้งคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัว คนคิดลึกจะไม่หยุดแค่คำถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จะถามต่อว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น หรือแล้วถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นล่ะ สนใจคำถามเชิงปรัชญา จริยธรรม ความหมายของชีวิต ไม่พอใจกับคำตอบผิวเผินเช่น เพราะเขาบอกมา หรือเพราะทุกคนทำแบบนี้ พวกเขาชอบไม่แน่ใจมากกว่าความเชื่อแบบตายตัว เพราะความสงสัยเท่ากับพื้นที่ของความคิดใหม่ 3. รู้จักสังเกตสิ่งเล็กน้อย สมองของนักคิดลึกมักจะไวต่อสัญญาณเล็กๆ ที่คนทั่วไปมองข้าม สีหน้า น้ำเสียง จังหวะการพูด คำพูดที่ไม่พูดออกมา เครือข่าย Salience Network และ Insula ในสมองของคนกลุ่มนี้ จะช่วยกรองว่าอะไรสำคัญจริง แม้จะไม่มีคำพูดชัดเจน 4. เข้าใจอารมณ์ตัวเองและผู้อื่นลึก พวกเขามักมีเอมพัตตีสูง สามารถรับรู้และเข้าใจอารมณ์ผู้อื่น แม้ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ ในขณะเดียวกัน ก็สามารถวิเคราะห์ความรู้สึกตัวเองได้อย่างแม่นยำ สมองของพวกเขาเชื่อมโยงระหว่าง emotional brain เช่น amygdala กับ rational brain เช่น prefrontal cortex ได้ดี จึงสามารถรู้สึกวิเคราะห์ไปพร้อมกันได้ 5. ชอบอยู่กับตัวเอง แต่ไม่ได้แปลว่าชอบโดดเดี่ยว ไม่กลัวการอยู่เงียบๆ หรือคิดคนเดียว เวลาที่เงียบสงบ คือช่วงเวลาที่สมองประมวลผลอย่างลึก นี่คือเวลาที่ Default Mode Network หรือ DMN ทำงานเต็มที่ คนทั่วไปอาจรู้สึกเหงาเมื่ออยู่ลำพัง แต่นักคิดลึกเติมพลังจากความเงียบ 6. เชื่อมโยงหลากมิติ จากการคิดสร้างสรรค์ พวกเขาอาจจะไม่ได้คิดได้เร็วที่สุด แต่สามารถเชื่อมโยงสิ่งที่คนอื่นไม่คิดว่าเกี่ยวกันได้ เช่น ประวัติศาสตร์ พฤติกรรมมนุษย์ วิทยาศาสตร์ ความรัก ดนตรี กับคณิตศาสตร์ สมองของพวกเขาเชื่อมซีกซ้าย ขวา ได้ดีผ่าน corpus callosum ที่แข็งแรงกว่าค่าเฉลี่ยในบางกลุ่ม 7. ไม่รีบสรุป เปิดใจเรียนรู้ตลอดเวลา คำพูดคลาสสิกของนักคิดลึกคือ ฉันยังไม่แน่ใจ ฉันต้องคิดดูอีกหน่อย พวกเขาเปิดรับข้อมูลใหม่ ไม่ด่วนตัดสินว่าคนอื่นผิดหรือแย่เพียงเพราะความแตกต่าง คนกลุ่มนี้จึงมักเรียนรู้ได้ลึกและไกลกว่า เพราะไม่ปิดกั้นตัวเองจากมุมมองใหม่ๆ สรุป
ลักษณะของคนที่มีสมองนักคิดลึก ลักษณะ คิดเป็นระบบ คำอธิบายคือ วางแผน มองทั้งภาพรวมและรายละเอียด ลักษณะ ตั้งคำถามลึก คำอธิบายคือ ไม่หยุดที่เกิดอะไรขึ้น แต่ถามว่าทำไม ลักษณะ สังเกต detail คำอธิบายคือ อ่านระหว่างบรรทัด สัมผัสอารมณ์ ลักษณะ เข้าใจอารมณ์ตัวเองและผู้อื่นลึก คำอธิบายคือ วิเคราะห์ความรู้สึกของตนเองและผู้อื่นได้ดี ลักษณะ อยู่กับตัวเองได้ คำอธิบายคือ ชอบคิดในที่เงียบ ใช้เวลาทบทวนตัวเอง ลักษณะ เชื่อมโยงหลากมิติ คำอธิบายคือ คิดข้ามศาสตร์ สร้างไอเดียใหม่ นักคิดลึกไม่ได้เกิดมาพร้อม IQ สูงลิ่ว แต่อาจเกิดจากนิสัยเล็กๆ เช่น ชอบฟังมากกว่าพูด ตั้งคำถามก่อนตัดสิน และกล้าอยู่กับความไม่แน่นอน และที่สำคัญที่สุดคือ ทุกคนสามารถฝึกตัวเองให้คิดลึกขึ้นได้ เพราะสมองของเรายืดหยุ่นกว่าที่คิด
3. งานวิจัยและหลักฐาน สมองของนักคิดลึกในมุมวิทยาศาสตร์ ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงลักษณะของคนที่คิดลึก และโครงสร้างสมองที่เกี่ยวข้อง แต่นี่ไม่ใช่แค่ข้อสังเกตจากประสบการณ์หรือปรัชญาเท่านั้น วิทยาศาสตร์สมอง หรือ Neuroscience และจิตวิทยาสมัยใหม่ ได้ศึกษาคนกลุ่มนี้ไว้อย่างจริงจัง และงานวิจัยเหล่านี้เปิดเผยเบาะแสบางอย่างที่น่าสนใจมาก มีดังนี้ 1. สมองของนักคิดลึกใช้ Default Mode Network ใช้หนักกว่าคนทั่วไป งานวิจัย Reichel et al. 2001 Washington University พบว่าสมองของคนที่ชอบคิดย้อน คิดลึก คิดเปรียบเทียบ จะมีการทำงานของ DMN สูงกว่าปกติในช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำกิจกรรมเฉพาะ เช่น นั่งนิ่ง ๆ หรือพักผ่อน DMN คือโครงข่ายสมองที่เปิดใช้งานตอน คิดถึงอดีตอนาคต ทบทวนความรู้สึก คิดถึงมุมมองของคนอื่น หรือ Theory of Mind สร้างเรื่องราวในหัว สรุป นักคิดลึกใช้ DMN เพื่อทบทวน วิเคราะห์ และเชื่อมโยงได้เป็นระบบกว่าคนทั่วไป 2. คนที่คิดวิเคราะห์ลึก มีการเชื่อมโยงสมองที่ซับซ้อนกว่า งานวิจัย Christoph et al.
2009 University of British Columbia พบว่าคนที่มีลักษณะชอบไตร่ตรอง หรือ Reflective Thinking จะมีการประสานงานระหว่าง Prefrontal Cortex กับ DMN สูง นี่แปลว่า พวกเขาไม่ได้แค่ปล่อยใจ แต่ยังควบคุมทิศทางความคิดไปในทางสร้างสรรค์ ด้วย เชิงโครงสร้าง PFC คือศูนย์วางแผนและควบคุมพฤติกรรม DMN คือเครือข่ายความคิดในตัวเอง การเชื่อมโยงทั้งสองทำให้คิดลึก แต่ยังมีโครงสร้างอยู่ สรุป นักคิดลึกไม่ใช่คนฟุ้งซ่าน แต่เป็นคนที่ฟุ้งลึกเป็นระบบ 3. ความสามารถในการคิดซ้อนหลายชั้น เกี่ยวข้องกับการเชื่อมสมองซ้ายขวา งานวิจัย จังบีแมน et al. 2004 Northwestern University พบว่าคนที่คิดสร้างสรรค์หรือเข้าใจหลายมิติพร้อมกัน มักจะมีการใช้งานสมองซีกขวา บวกซ้าย และการเชื่อมระหว่างซีก corpus callosum สมองซีกซ้าย เกี่ยวกับวิเคราะห์ เหตุผล คำพูด สมองซีกขวา เกี่ยวกับความรู้สึก สัญชาตญาณ ภาพรวม คนที่สามารถ insight ได้เร็ว มักจะมีการกระตุ้นของ anterior superior temporal gyrus ในซีกขวา สรุป นักคิดลึก ไม่เพียงแต่วิเคราะห์ แต่ยังรู้สึกภาพรวม และเชื่อมโยงข้อมูลจากหลายมิติ 4. นักคิดลึกบางคนมีลักษณะทางจิตวิทยาแบบ HSP หรือ Highly Sensitive Person แนวคิดจาก Elaine Aron PhD จิตวิทยาเชิงลึก 1996 ถึงปัจจุบัน พบว่าคนที่มีความไวต่อสิ่งรอบตัว เช่น เสียงดัง แสง หรืออารมณ์คนอื่น มักจะมีลักษณะคิดลึก รู้สึกลึก และตอบสนองช้าแต่ลึกซึ้ง HSP ประมวลผลข้อมูลจากสิ่งเร้าได้ลึก หรือ Deep Processing สมองส่วน Insula Amygdala และ PFC ทำงานเชิงอารมณ์บวกเหตุผลพร้อมกัน ใช้เวลาในการตัดสินใจมากกว่า เพราะผ่านหลายขั้นตอนในใจ สรุป คนที่รู้สึกมาก อาจเพราะสมองเขารับและประมวลลึกกว่าคนทั่วไป 5. การฝึกสมาธิช่วยให้สมองคิดลึกขึ้นได้จริง งานวิจัย แทง et al. 2015 Harvard และ Dalian University พบว่าคนที่ฝึกสมาธิสม่ำเสมอ เช่น Mindfulness หรือ Breathing Meditation มีโครงสร้างสมองส่วน anterior cingulate cortex และ hippocampus หนาขึ้น นี่ส่งผลต่อการควบคุมความคิด และการดึงความทรงจำมาใช้อย่างมีสติ ประโยชน์ ช่วยให้คิดลึกแต่ไม่หลุด สังเกตอารมณ์ความคิดตัวเองได้ชัดขึ้น ลดอคติและเพิ่มการเปิดรับมุมมองใหม่ สรุป สมองที่คิดลึกไม่ใช่แค่เกิดมาแบบนั้น แต่ฝึกได้ งานวิจัยด้านสมองและจิตวิทยาชี้ชัดว่า นักคิดลึกมีการใช้เครือข่ายสมองหลายชุดร่วมกันอย่างซับซ้อน โดยเฉพาะ Default Mode Network Prefrontal Cortex Hippocampus และการเชื่อมสมองซ้ายขวา ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถส่งเสริมได้จากพฤติกรรมง่ายๆ เช่นการฝึกคิด การอ่าน การฟัง และการฝึกสมาธิ แปลว่า คุณเองก็สามารถพัฒนาให้คิดลึกขึ้นได้เช่นกัน เริ่มจากการรู้จักสมองตัวเองก่อน แล้วค่อยฝึกใช้มันให้ชัดขึ้นในแต่ละวัน
4. เราจะฝึกให้คิดลึกขึ้นได้ไหม หลายคนคิดว่าคิดลึกคือพรสวรรค์ แต่ในความเป็นจริง สมองของเรายืดหยุ่นและเปลี่ยนแปลงได้ นั่นหมายความว่า ทุกคนสามารถฝึกให้คิดลึกขึ้นได้ โดยการกระตุ้นสมองบางส่วนให้เชื่อมโยงกันมากขึ้น เราจะมาดู 5 วิธีฝึกฝนที่นักวิทยาศาสตร์แนะนำและสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน วิธีที่ 1 ฝึกตั้งคำถามดีๆ ทำไมถึงสำคัญ คนที่คิดลึกไม่หยุดแค่เกิดอะไรขึ้น แต่จะถามต่อว่าทำไม แล้วถ้า หรือมีมุมมองอื่นอีกไหม เทคนิคฝึก ทุกครั้งที่พบสิ่งใหม่ ให้ถามตัวเอง 3 คำถาม Why ทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น What if ถ้าสิ่งนี้เปลี่ยนผลจะเป็นยังไง How มันเกิดขึ้นได้ยังไง กลไกคืออะไร สมองส่วนที่ถูกฝึก Prefrontal Cortex วิเคราะห์เหตุผล Hippocampus เชื่อมโยงความทรงจำ วิธีที่ 2 ฝึกคิดเชิงเปรียบเทียบและเชื่อมโยง ทำไมถึงสำคัญ สมองนักคิดลึกมีจุดแข็งในการจับความสัมพันธ์ที่คนทั่วไปมองไม่เห็น เช่น เปรียบเทียบสิ่งต่างกัน แต่เชื่อมโยงได้ เทคนิคฝึก อ่านเรื่องจากหลากหลายศาสตร์ แล้วหาความเหมือน เช่น ความรัก เท่ากับระบบประสาท ธรรมชาติ เท่ากับวงจรชีวิตมนุษย์ ฝึกเชื่อมโยงสิ่งเล็กกับสิ่งใหญ่ เช่น ความเงียบในห้องอาจเหมือนความว่างในใจ สมองส่วนที่ถูกฝึก Corpus Callosum เชื่อมซีกซ้ายซีกขวา Default Mode Network คิดภาพรวม วิธีที่ 3 ฝึกสังเกตอารมณ์และความคิดตัวเอง ทำไมถึงสำคัญ คนคิดลึกไม่ได้คิดเยอะเฉยๆ แต่เข้าใจว่าคิดอะไรและรู้สึกยังไง สิ่งนี้เรียกว่า Metacognition คือรู้ว่าตัวเองกำลังคิดอะไร เทคนิคฝึก เขียนบันทึกความคิดหรืออารมณ์วันละ 5 นาที เช่น วันนี้อะไรทำให้ฉันไม่สบายใจ เมื่อเกิดความรู้สึกให้หยุด 5 วินาที แล้วถามตัวเองว่า นี่คือความจริงหรือความกลัว สมองส่วนที่ถูกฝึก Insula รับรู้อารมณ์ Anterior Cingulate Cortex ควบคุมอารมณ์
วิธีที่ 4 ฝึกฟังอย่างลึก ทำไมถึงสำคัญ นักคิดลึกฟังไม่ใช่เพื่อจะตอบ แต่เพื่อจะเข้าใจ นี่คือทักษะที่พาคุณเข้าไปถึงระดับความคิดของคนอื่น เทคนิคฝึก ฝึกฟังโดยไม่ขัด ไม่รีบตัดสิน พยายามถามคำถามขยายต่อ เช่น คุณรู้สึกแบบนั้น เพราะอะไรเหรอ หรือคุณมองเรื่องนี้ยังไงในภาพรวม สมองส่วนที่ถูกฝึก Temporo Parietal Junction เข้าใจมุมมองคนอื่น Amygdala ตอบสนองทางอารมณ์อย่างสมดุล วิธีที่ 5 ฝึกอยู่กับความเงียบและไม่ทำอะไรบ้าง ทำไมถึงสำคัญ การคิดลึกต้องอาศัยพื้นที่ว่างในสมอง ไม่ใช่การคิดตลอดเวลา แต่คือการคิดในจังหวะที่เหมาะสม เทคนิคฝึก ฝึกสมาธิวันละ 10 นาที Mindfulness หรือการหายใจรู้ตัว พาตัวเองไปอยู่ในที่เงียบ เช่น ป่า ทะเล หรือแค่ไม่เปิดมือถือชั่วคราว ปล่อยให้สมองเข้าสู่โหมด Default Mode DMN สมองส่วนที่ถูกฝึก Default Mode Network Posterior Cingulate Cortex เกี่ยวกับการรู้ตน สรุป ความสามารถในการคิดลึกไม่ใช่แค่พรสวรรค์ แต่มาจากการฝึกสมองให้เชื่อมโยง รับรู้ วิเคราะห์ รู้ทันตัวเองอย่างต่อเนื่อง ยิ่งเราฝึกใช้สมองในแบบของนักคิดลึก เราจะไม่เพียงแค่คิดได้ไกลกว่า แต่ยังเข้าใจชีวิตลึกกว่าในแบบที่เปลี่ยนมุมมองทั้งตัวเองและคนรอบข้าง
นักคิดลึกไม่ใช่คนที่คิดเยอะ แต่คือคนที่คิดอย่างมีโครงสร้าง เข้าใจลึก และเห็นมิติเชิงความหมายในทุกเรื่อง และคุณเองก็สามารถเป็นคนแบบนั้นได้ เพราะสมองไม่ได้เกิดมาเสร็จสมบูรณ์ แต่มันเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันที่คุณตั้งใจฝึกมัน เมื่อคุณรู้จักสมองของตัวเองมากขึ้น คุณก็จะคิดลึกขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น โดยไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นเลย ขอบคุณสำหรับการติดตาม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและสาระดีๆ จากทางช่อง สำหรับคลิปนี้ขอลากันก่อน แล้วพบกันใหม่กับถอดรหัสสมอง by Little Duck สวัสดีครับ